สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมากินส้มตำหอยดอง นะคะส้มตำหอยดองนี่เพื่อนๆจ๋านะคะเนื่องจากว่าเราทำน้ำส้มตำมาแล้วนะคะครกไม่มีค่ะปรุงมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยว เราก็จะเทเทใส่ลงไปนะคะแล้วก็คลุกอ่าเป็นส้มตำคลุกแทนนะคะ นี่ก็เป็นน้ำส้มตำนะคะที่ผสมมาแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆดู ปรุงมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่เส้นลงนะคะเส้นมะละกอค่ะเส้นขนมจีนค่ะใช้มือนะคะเพราะกินเองค่ะงดดราม่านะคะกินเองไม่มีใครกินด้วย ใช้มือเองได้ค่ะนะคะคลุกไปก่อนค่ะ คลุกนะคะหอยดองกลิ่นหอยมาหึ่งเลยเพื่อนๆนี่นะคะหอยดอง นัวมากเพื่อนๆกลิ่นนี่แบบว่า อือหือจะชิมหน่อยนะ อืม อร่อย ใช้ได้จ้ะ เทใส่ถ้วย โอ้นัวมากแม่ อืม โอ้ยฟินสุดๆเพื่อนๆ ใส่พริกทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ อืม แน่นจุกมากเดี๋ยวกินตรงหอยมันสิ ลองชิมหอยดองนี้หน่อย อืม ใช้ได้นัวนัว อ๋อนัวเพื่อนเพื่อนนัวมาก อืม นัวสุดๆจ้า อืม อร่อยด้วย อืม อืม อู้แซ่บนัว เอฟ ซี สั่งกันได้นะคะ ที่เว็บตลาดไทยเขามีขายหมด รวมทั้งเส้นหนมจีนด้วยท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก
กับข้าวกับข้าวกับข้าวจะกับข้าวเข้ามาเร็วๆนะคะท่านผู้ชมช้ากันอยู่ทำไมนั่งกันอยู่ใยนะคะเอามือหยิบโทรศัพท์เข้าไปยืนที่หน้าแล็ปท็อปนั่งก็ได้นอนก็ได้ค่ะเข้าไปเลยค่ะเว็บตลาดไทยสั่งช่วงนี้นะคะซื้อช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดให้ถึงสามปอนด์เลยค่ะโอ้โหพลาดได้ยังไงนะคะแต่ก็มีข้อแม้ให้พิมพ์คำว่าลูกคุณหนูนะคะตอนที่เช็คเอาท์ค่ะใส่คำว่าลูกคุณหนู L U K U N O O ลูกคุณหนูนะคะคุณก็จะได้รับส่วนลดพิเศษสามปอนด์ไปเลยค่ะกับสมาชิกใหม่แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะคะเว็บนี้เขาดีจริงจ้าของกินมีทุกอย่างตั้งแต่ของหวานของคาวของมันของหมักของดองก็มีขายนะคะโอ้ยหิวโอ้ยแม่หิวจ้ะหิวขอตัวไปกินก่อนเว็บตลาดไทยนะคะของดีๆที่อยู่คู่คนไทยมาใน ยู เค กว่า สิบห้า ปีไว้ใจได้สินค้าดีมีคุณภาพสั่งตรงมาจากประเทศไทยตลาดไทย ดอท คอม ค่ะ
นัวสุดๆจ้าสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ซอยสวนพลูนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราเลือกที่จะทานอาหารอีสานกันรสแซ่บๆนะคะแซ่บอีหลีแซ่บหลายๆเลยนะคะ ต้มยำค่ะต้มยำอะไรวะขาไก่ซุปเปอร์แต่เราไม่กินนะคะเราเลือกสั่งนะคะสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะคะเราสั่งนี่นะคะวีนัทอยากกินอะไรปากเป็ด
ปากเป็ด
ปากเป็ดวิ
ต้มซุปกระดูกอ่อนนี่ร้านนี้เป็นร้านแรกที่ทำให้รู้จักปากเป็ด
ต้ม ใช่ค่ะซึ่งซึ่งสมัยก่อนตอนเราเรียนกันเนี่ยนะคะเทคนิคกรุงเทพ
เจ๊ประสิทธิ์เป็นคนนำมาเจ๊ประสิทธิ์
ค่ะเจ๊ประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์นะคะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นอาจารย์เอาไปส่งเขาเอาไปส่งเขาไปส่งเขาคือที่เนี่ยจุดเด่นของที่นี่นะคะคือแบบว่าเน้นนักศึกษาแล้วก็นะคะประชาชนทั่วไปที่ทำงานบริเวณแถวนี้นะคะซึ่งเป็นบริเวณแถวสาทรนะคะซอยสวนพลูก็จะเป็นซอยเล็กๆนะคะเล็กๆแต่ว่าเป็นซอยที่ผู้คนแออัดแน่นเวอร์นะคะซึ่ง
พี่โอ อาจารย์โอ เราจะได้กินอีกชาติหนึ่ง
ซึ่งราคาเนี่ยนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะราคาก็ราคาก็โอเคเนาะแกเนาะวีนัทซึ่งมันมันมันก็ขึ้นตามกาลเวลาแหละเพราะว่าครั้งที่เราที่เรามาก็เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนสมัยตอนที่เราเรียนอยู่นะคะก็คือมาบ่อยมากมันก็จะมีร้านตรงเนี้ยแล้วก็จะมีร้านตรงกันข้ามนะ
ก็ยังอยู่ ใช่
ค่ะพูดมั่งค่ะพูดมั่ง
ในอดีตชาตินะคะ
อย่าห้าสิคะครับสิคะครับสิครับ
<laughs> ชาติหนึ่งมาแล้ว เอาในอดีตชาตินะครับที่เราเรียนอยู่แถวนี้เนาะเป็นเด็กแถวนี้เลยว่าก็ว่าได้เราวิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้
ใช่นะคะตอนนั้นเราเราอายุกันแค่สิบเก้าแล้วเราก็แชร์ห้องด้วยกันนะคะซึ่งข้างล่างข้างล่างอ่ะมันเป็นร้านทองแล้วข้างบนอ่ะมันเป็นหอพักแล้วแม่งจกมกกันที่สุดเลย
รอลานอ่าห้องน้ำก็อยู่ข้างนอกเป็นห้องนอนห้องน้ำรวมต้องออกมาใช
ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมนะคะห้องนอนก็เป็นสี่เหลี่ยม่ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ
ใช่เอาผู้ชายมาลงทีก็ต้องไล่อีกคนหนึ่งออกจากห้อง
ไม่จน เดี๋ยวอันนี้ต้องตัด
<laughs> พี่
เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวนี้เขามีเมนูภาษาอังกฤษแล้วว่าเออเขามีน้ำตกไก่เขามีตับหวานเขามีเนื้อ
ตับหวาน
อ่านอ่านเขามีอะไรบ้าง
เนื้อฮะอ๋อไม่ใช่มั้งตับหวานมีถึงไหนแล้วอะคะตอนนี้ตับหวานน้ำตกเนื้อซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ก็มีหรอ แล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรอย่างนี้
มี ค่ะ ซึ่ง
นี่เมนูส้มตำข้างหลังน่ากิน
นี่นะคะส้มตำมีหลายเมนูมากมายเลยนะคะตั้งแต่ต้มส้มตำกุ้งสดส้มตำปูมาส้มตำทะเลส้มตำคอหมูย่างส้มตำไทยส้มตำปูส้มตำปูปลาร้าส้มตำซั่ว อ๋อเหนื่อยค่ะหลายเมนูนะคะหลากหลายเมนู แต่ว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันไปคะส้มตำ ปูปลาร้า
นี่เราจะโดนตำ
วันนี้เราจะโดนตำไหมคะ
ใช่นี่โอ้ยตรงนั้นยังจำได้เลยยังมีอยู่เหรอร้านมุมตรงนั้นอะ
อะไรนะพรว่าล่ะ
มุมนั้นอะเออยังมีอยู่เหรอน่ะยังโอ้ยแล้วเหมือนเดิมหมดเลยอะ
มีอาหารเจใช่
มันเห็นนะมันมองเห็นนะ
หมูสะเต๊ะก็ยังอยู่อ่ะร้านหมูสะเต๊ะอ่ะแล้วก็
มันมองเห็น
อ๋อ
มี
หมูสะเต๊ะชื่อดังนะทำมานานมากกว่า
ร้านน้ำใช่ เราจำร้านนมตรงนี้ได้ปะที่มันขายนมอ่ะนมนมสดแล้วมันก็จะเป็นขนมปังยังมี
ปีไม่แข่งนานนะ แล้วตรง
ยังมีอยู่หมดค่ะเว้ยแต่ก่อนนึกถึงเนาะแต่ก่อนเราเรียนกันแบบ อยู่กันอันเนี้ยจะอยู่กันแต่ละส่วนครูกันแต่ก่อนนางฟ้าส่วนครูจริงๆเอาหมูเอาคอหมูย่าง ปากเป็ดมีไหม ปากเป็ดอ่ะ
ปากเป็ด
อ่า
ข้าวหมูย่างกับปากเป็ด
ใช่กระเทียม แต่ร้องไห้ไม่มีเนาะ เอาเมนูคืน
ไม่แล้วแกไม่ถามหมอไม่มีใช่ป่ะ
เธออยู่กับใครอ่ะ
วีนัทไม่มีใช่ป่ะเสือร้องไห้
เธออยู่กับใคร อ้าวทำไมจะได้ยินเหมือนมีคนอยู่ด้วย
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นต้มแซ่บนะคะโอ้โหนี่แบบว่า แซ่บๆเลยนะคะต้มแซ่บหอมหอมนะคะอันนี้ก็เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะส้มตำปูปลาร้าแน่นๆ
เห็นเธอมองไปนู่นไปนี่อ่ะ นี่นี่อาหารมาแล้ว
ส้มตำปูปลาร้าแน่นๆเลยเอาแล้วเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนเลี่ยง
อาหารมาแล้ว
What is this วีนะ
เมาส์ ดักดักเมาส์
ไหน
ปากเป็ดทอด
กับกับมันอร่อยไหมกินให้ดูสิ
กับกาบ อร่อยกินทั้งอัน
กินให้ดูอุ้ย
เอานั้นแหละจิ้มกับจิ้มมันหวานหวาน
มันน้ำจิ้มเหรอ กินให้ดูอันนี้เป็นปากเป็ดนะคะ รสชาติเป็นไงปากเป็ดทอด
กับ
มันกรอบอ่ะเนาะมันกินได้หมด